ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะวันพฤหัสที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่อีกนะครับเนาะ ครับเมื่อวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ 13 ธันวาคม 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 432 232ครับส่วนเลขล่างก็ออก22เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาก็ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มี12 13 02 03ครับออก32 22ครับส่วนเลขวิ่งก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ ครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะพ่อแต้มก็สิพามามึงติดตามต่ออีก นะครับ ศุกร์ที่15เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาอาจารย์ชมพู่นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวิ่งรูด3กับ4 3กับ4นี่เน้นนะครับงวดนี้ เน้นที่3นะครับ ตัวจับคู่ส่งหน่อยก็ ครับงวดนี้ให้มาบ่หลายหางนะพี่น้อง มี3 3 3 3 5 4 3 4 5ครับ4หาง ครับส่วนตัวกัน กันเบิ้ล ครับกันเบิ้ลกันเป่า44ตัวเดียวนะครับ ก็เลข3ตัว543นะครับ หางเดียวพี่น้อง แต่ว่าก็มีเน้นนี่ครับ เน้นที่33 33กับ34นะพี่น้องแต่ว่าเน้นนี่ตัวนี้นะครับ ครับ ถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับให้มาหน่อยหางกว่าเก่าเนาะครับเนาะเลข3ตัวหางเดียว นะครับ เอาวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่15ธันวาคม2566นะครับ ลาวพัฒนาอชมพู่หรือว่าอาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3นะครับ เบื้องหน้าเน้นทั้ง3ทั้ง4นะพี่น้อง กับจับคู่ก็มี33 35 43 45กันเป่านะครับเนาะกันเป่ากันเบิ้ล44ครับส่วนเลข3ตัวกับ5 4 3นะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วตัวที่เป็นบนเน้นเฮามักเฮาก็ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับเนาะ นะครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขาเด้อปังๆเด้อเลขบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ ครับขอสุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC อาจารย์ในไลน์นะครับเด้อ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม